ของเบอร์ใดสำเร็จของเซล
แมนบ่หู น้องไม้
น้องไม้วรัญญาเชียร์เบอร์ไหนครับ
แสงทองSP ค่ะ
กูถามว่าเบอร์ไหน
เชียร์เบอร์6นะคะ
ถึงสนามแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับ
คุณฮอตคะคุณเชียร์เบอร์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะคะน้องไม้
คุณฮอตเชียร์เบอร์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เชียร์เบอร์13นะคะ
นี่ครับทีม แสงทอง FC นะครับวันนี้
เชียร์พี่ม่อนนะคะ
ค่
นะครับ
อีม่อนบอกว่ากูใส่เบอร์10เว้ย
ะ
นี่มาตรฐานนะครับมีคณะ
โอ้ฮักเลยติ
กรรมการจากโอ้โหนี่ฟีฟ่าเนาะกรรมการฟีฟ่าเนี่ย ครับนี่11ท่านครับ
มันเป็นตัวเซ็กแอนกูกูสู้อยู่ในสู
เล่นครึ่งละครึ่งชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงเต็ม ครับค่ำคืนนี้นะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศโน่นครับทีมพี่ไผ่พงศธรนะครับมาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นำโดยไผ่พงศธร FC นะครับ พี่ แสนนากานะครับพี่ชายของเสกโลโซนะครับ แล้วก็ตอนนี้แสนชัยกำลังบินมาจากอินโดนีเซียครับกำลังลงเครื่องประมาณ2 ทุ่มอยู่ที่ แล้วก็จะมานี่ต่อเลยนะครับนี่กำลังลงเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ มาให้ทันเริ่มเตะประมาณ2 ทุ่มนะครับนี่ ให้ดูบรรยากาศครับวันนี้เป็นบอลฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ นี่ทีม นะครับทีมไผ่พงศธรหรือว่า ไวชรา <laughs> ดูฝั่งนู้นจะเด็กๆเยอะนี่พี่ไผ่เบอร์7นะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ว่างเว้นจากงานคอนเสิร์ตนะครับ ทีมพี่ไผ่นี่แต่ละท่านมีทุกอาชีพนะครับ แท็กซี่นะครับ โอ้หลายอาชีพนี่ครับพี่ไผ่ นี่ครับเดี๋ยวถามสัมภาษณ์พี่ไผ่นี่ เห็นคู่แข่งแล้วเป็นไงครับ อ่ะ โอ้นี่ แต่นี่อันนี้ความเก่านะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเก่าเนี่ยเราเนี่ยโอ้โห นี่ครับ ชนะเรื้อรัง กระดูกโอ้มันแน่นอนครับวันนี้ถ้าใครได้ชมใครมาชมมาสนามไฮบริด
มีน้องผมคนนึงเล่นที3เลยไอ้ตั้ม
ไอ้ตั้มเห็นละ ทีมน้องซันที่สุดจะ มีแฟนฟุตบอลประเทศ นี่
ของเขาฟุตบอลทั้งนั้นเลย
นี่ครับทีมโอ้โห ความเก๋านะครับ ความเก๋าวันนี้ นี่ครับ มาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงครับไม่ได้โกหก มันแน่นอนครับค่ำคืนนี้2 ทุ่มนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวตอนเตะจะไม่ไลฟ์นะครับ นี่ ฮะ ไม่รู้เลยเตะ 2 ทุ่มใช่ไหม20นะ เตะ สองทุ่มยี่สิบ นะครับรอนักบอลบินตรงมาจากอินโดนีเซีย จะมาเล่นให้ได้นะครับ คดีไปสอนมวยอยู่ที่ประเทศอินโดนะครับแสนชัย พีทียิมนะครับมาแน่นอนนะครับโอ้โหวันนี้ บินตรงมาครับ สัก สองทุ่มยี่สิบ ได้ไหมรอแสนชัยหน่อย รอแสนชัยหน่อย สองทุ่มสิบ รอพี่แสนชัยหน่อย แสนชัยจะมา หรือว่า ได้ไหมพี่ไผ่บอกว่ารอเดี๋ยวรอแสนชัยหน่อย ได้ บดีแสนชัยไปต่างประเทศครับไปสอนมวย ใคร ดูไฮฟงไฮไฟน่าจะรู้จักครับแสนชัย พีทียิมวันนี้ก็อยากมาร่วมด้วยนะครับนี่ทีม โอ้โหในทีม สนามดีมากครับเล่น11คนครับ ครึ่งละ25นาทีครับอันนี้นำโดย ซันวงศธรนะครับ เจอไผ่พงศธรโอ้โห ดูบรรยากาศ โอ้โห นี่ครับบรรยากาศสนามดีมากเลยนะครับดูสนาม นี่บรรยากาศ โอ้ลมเย็น นี่ครับ เดี๋ยวศิลปินดาราจะตามมาอีกครับ ก็เป็นวันกระชับมิตรนะครับพี่เคจัดให้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงครับ เชื่อม นะครับเชื่อม ให้รู้จักกัน นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการบันเทิงนะครับ นี่ครับทีมชาติลาวนี่ทีมชาติลาวเนี่ย นี่ทีมชาติลาวของจริงนะอยู่ทีมซัน ซัน สองทุ่มยี่สิบ นะ สองทุ่มยี่สิบ รอพี่แสนชัยหน่อย กำลังลงเครื่อง
ส่งเค้ก
พี่แสนชัยอยากมาเตะด้วย
เจ้าเบอร์ใดเจ้า เบอร์29เขาได้
โอ้นี่น้องแพรวพราว
ไม่ได้ยินบอกเราจำเบอร์เจ้าของเขาไม่ได้
โอ้ มาดูแล้วครับโอ้ เข้าเลยครับกลุ่มปิดเข้าเลยครับเข้าไปดูในกลุ่มปิด
สวัสดีพี่เคด้วยนะครับโอเคเป็นเบนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นุสวัสดีแล้วมาหารอบแล้วมั้ง
อาบริเตียค่ะครึ่งนึงเอาไปเฮียน
ค่ะ
เข้ากลุ่มทันนะเดี๋ยวรอพี่แสนชัยกำลังลงเครื่อง สองทุ่มยี่สิบ มาถึง
พี่แสนชัยกำลังลงเครื่องมา
พี่แสนชัยอยากมาเตะด้วยแสนชัยพียิมไป ใครดูไฮไฟก็จะรู้จักพี่แสนชัยสวัสดีครับโอ้
กสิจำได้อยู่หรอ ไม่มีไม่อยู่นี่
ถ้ามีพี่แสนชัยก็จะมีพี่บัวขาวมาด้วย
โอ้ ของจริงของจริง
เดี๋ยว อาจจะมาด้วยครับพี่บัวขาวประชาเมฆกำลังเคลียร์กำลังจะมาด้วยนะครับ จะมาด้วย
ลูกผู้ใดสัว มาอ๋ออ๋อไปเถอะ ลูกพี่ ลูกแกมีเตะกับวินไม่บอก เปิดจะไหนก็เปิดอ๋ออ๋ออย่างสั่น โอ้
ใช่ครับไลฟ์แค่ตอนซ้อมครับเข้าไปดูกลุ่มปิด
ขอบคุณพ่อเด้อ
เพจนาริตะครับเพราะว่าเขามีถ่ายทอดนะครับกลุ่มปิดชัดเจนนะครับมี
เตือนกันตลอดทุกเวลา
จับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะจ๊ะ
ภาพเสียงสีเสียงชัดเจนนะครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราจากบ้านแสงทองของเราก็มีเหมือนกันน้องไม้วรัญญา
ค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรมาบ้างในวันนี้
ครับ
หนึ่งคือพราวคอฟฟี
พาวคอ่ฟฟี่กาแฟเอสเปรสโซ่อย่างดี
ค่ะ
นี่ครับโหนี่นักกีฬาจริงๆเลยเนี่ย
ปรุงสำเร็จตั้งแต่ซองราคาซอง
นักกีฬาจริงๆนี่ครับ
ห่อละ 390 บาท
วันนี้พามาเตะบอลกระชับมิตรนะครับ
โปรโมชั่นยังไงเอ่ย
พี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงนะครับหลากหลายวันนี้มีทั้ง หลากหลายอาชีพครับมาร่วมกันนะครับ พี่เคจัดให้นะครับ กับพี่ไผ่พงนำโดย ไผ่พงศธร FC นะครับ
พี่ม่อนสู้ๆนะคะ
พี่มาสู้ๆค่ะ
นี่ครับ
มันบ่ดังหาไม่ก็ได้
อ่ะให้กำลังใจใหม่คุณน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ น้องซันนะครับน้องซัน นี่ลิเกนะครับเป็นลิเก โอ้ยวันนี้รวมหลากหลายอาชีพมากนะ <coughs> วันนี้รวมนะครับ <coughs> ทีมพี่ไผ่นี่ <coughs> ทุกอาชีพเลย ขับแท็กซี่ก็มีนะครับขับแท็กซี่ก็มีครับทีมพี่ไผ่พงศธรเนี่ย นะครับ
คุณรู้สึกยังไงคะคุณซื้อลงแล้วคะสี
มาทุกอาชีพนะครับนี่ครับความเป็น กีฬาครับไม่แบ่งแยกเนาะ มีคำว่าแบ่งแยก นี่สองทีมในวงการมันก็รู้จักกันนะครับ
ขอสามคำเข้ามองใด
ไม่มีตังค์ซื้อกลุ่มปิดมาดูที่สนามได้ครับสนามชมฟรีครับมาดูที่สนาม มาดูที่สนามครับ มาดูที่สนามเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์ตอนเตะมันจะน่าเกลียดไง นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมพี่ไผ่พงศธร ครับเดี๋ยวรอ แสนชัยนะครับ นี่ครับตอนนี้ พี่ไผ่ชอบเล่นกีฬานะครับชอบเล่นกีฬา ใครติดตามไผ่พงศธรก็จะรู้ว่า ชอบเล่นกีฬานะครับชอบเล่นกีฬา เป็น ทีมวัยชรานะครับนี่ พี่ไผ่นี่พี่แสนนะครับนี่ แสนนากานะครับที่เรารู้จักแสนนากาหรือว่ารู้จักกันในนามว่าพี่ชายของเสกโลโซ นี่ครับดูละครอายุ ในเจอทีมวัยรุ่นโอ้โห นี่ อันนี้ไผ่พงศธรนะครับ หลากหลายอาชีพนะครับ มาร่วมกันนะครับ นี่ FC พี่ไผ่นี่ โอ้โห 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 อันนี้มาเชียร์บอลใช่ไหม คือมาเชียร์บอลใช่ไหม เชียร์บอลนะ เชียร์บอลโอ้โหนี่ทีมเชียร์บอลนะครับ โอ้โห
กินอิ่มแล้วถึงจะมีแรง
โอ้โห
ต้องเชียร์
เครื่องดื่มน้ำเนิ้มตลอดนะเต็มอ๋อเต็มตลอดเลยนะเครื่องดื่มน้ำ ไม่อั้นไม่อั้น ไม่อั้นนะไปเอาได้ตลอดนะ ทีมประสบการณ์สูงนะครับ ก็จะเป็นทีมไผ่พงศธรนะครับ ทีมวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็นทีม ของน้องซันนะครับ หรือแผว นะครับนี่ครับนี่พี่ไผ่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงมาจริง นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ ดูช่วง นี้ครับบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ ขอบคุณ106บ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกงานนะครับ วันนี้ก็ พี่เคจัดให้มาเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างพี่ระหว่างน้อง ในวงการเพลงครับ มีแต่พี่มีแต่น้องนะครับ ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องของพี่หมดทุกคนนะครับ มาตรฐานนะครับ มีกรรมการมีอะไรเป็นมาตรฐานหมดเลยนะครับ เราจัดแบบวันนี้มีนี่ครับ มีกรรมการ นี่ครับ รอในกลุ่มขอบคุณครับเนี่ยแล้วรอในกลุ่มนะครับ สองทุ่มนะครับ สองทุ่มเป็นต้นไป ใช่ไหมกลุ่มเตะเริ่มเตะ สองทุ่มยี่สิบ ก็ดูในนั้น ดูในไลฟ์สดนะครับ อันนี้ให้พาดูบรรยากาศ นี่ครับ นี่ครับมีอาจารย์ โอ้โห ว่างเว้นจากคอนเสิร์ตว่างเว้นโอ้โหทีมพี่ไผ่นี่คือรวมเลยนะรวมทุกอาชีพเลยครับ นี่ครับถึงว่าเป็นนักร้องมหาชนนะครับ เป็นพี่ในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ได้เลือกคบ ที่วรรณะเลยนะครับ พี่ไผ่นี่ คนขับแท็กซี่ก็มาเตะด้วยนะครับนี่ครับอยู่ในทีมพี่ไผ่ด้วยนะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับกลุ่มวัยทำงาน นี่ครับ วันนี้ก็ให้มาเชื่อมนะครับมาเชื่อมความสัมพันธ์กับพี่ไผ่นะครับกับน้องซันครับ น้องแพรวพราวนะครับก็เป็นน้องในวงการบันเทิงนะครับในวงการเพลง ถือว่าเป็นรุ่นน้องนะครับ ก็มาเจอรุ่นพี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ สนับสนุนนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นี่ทีมนี่ รายได้ในกลุ่มก็จะเป็น เครื่องดื่มนะครับ ทีมพี่ไผ่จะหลักเครื่องดื่มเยอะนะครับ
เกมนี้มันจะต้องดำเนินต่อ
นี่
โอ้โห คัดหน้าตาที่เปล่าเนี่ย
นี่ใครดูเลยกลุ่มปิดแล้วรอดูนะครับกลุ่มปิดนะ
หน่อย
นี่ครับ
จะเรียกแก้วแมวอะไร
นี่ครับ
ขยายความคำว่าแก้วแมว
โอ้โหวันนี้ครับไปดูบรรยากาศ
แก้วเหมา
โอ้โหสองทีม ทั้งสองทีม
ขยายความคำว่าแก้วแมว
แก้วแมวนี่ก็
นี่ครับมันเป็น ประสบการณ์ดีๆนะครับ
ไม่ใช่
นี่โอ้โห
หอมโซ
แบบไอ้ตาดิ
ถูกเรียกแก้วแมว
ให้ดูทั้งสองบรรยากาศ
แต่ว่ามีแต่คนเป็นตาฮักอยู่ว่าเป็นอย่าง
โอ้โห ทีมนู้น หมดไปสองลังแล้ว วัยชราสองลังแล้ว
โอ้ยเนาะ เรียนกีฬาหรือว่ากินเบียร์นี่เหรอ
วัยชรา ฟอร์มดันครับหมดไปสองลังแล้ววัยชรา โอ้ย เอาครับเริ่มแล้วครับ เข้าไปดูในกลุ่มปิดนะครับเข้าไปดูในกลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวพี่เคขออนุญาตลงไลฟ์ อ๋อนี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไม่มีดราม่านะครับ
ค่ะ
มีแต่พี่มีแต่น้องนะครับ
เอาไปใส่โอ้เอาไม่
นี่
ได้ยินดิ
อันนี้เป็นตาเมยเนาะ นี่ถ้าเป็นตาเมยเนาะเราเห็นเครื่อ้งเสียงอ่ะ
นี่โอ ของพี่เคนี่ไม่มีดราม่านะครับมีแต่พี่มีแต่น้องนะครับห้ามมาดราม่ากันนะครับทุกคนเป็นน้องนะครับเอาให้
เอาคือแท้
ยืนยันเหมือนเดิมทุกคนคือน้องนะครับร่วมมาได้ทุกคนนะครับเพราะว่า ดูแลศิลปิน
พี่ฮอตเราไปส่งพลังล่างพี่ฮอต
หลังบ้าน ทุก เอาตรงๆก็พี่เคมีเบอร์ทุกคนนะครับศิลปินมีเบอร์มีไลน์ส่วนตัวทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีลำเอียงนะครับ
กล้องใหญ่แล้วหรือยังคะกล้องใหญ่คะ
ตอนในกลุ่มครับสักครู่ เดี๋ยวพอเตะแล้วก็จะปิดนะครับไม่ไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามด้วยนี่
การไลฟ์สดด้วยนะคะค่ะ
นี่ ต้องมาเชียร์พี่ไผ่ใช่ไหมนี่รู้เลยกินได้นะครับเครื่องดื่มทานได้นะน้ำทานได้นะครับ ทีมสองทีมโอ้โห
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะนี่คือเกมกีฬาของเรานะคะ
อ้าว
กีฬาเลยเหรอ
นี่ครับให้ดูบรรยากาศโดยรอบ
ซ้อมไม่
บรรยากาศดี นะครับ นี่ครับ ฟุตบอลนะครับสัมพันธ์นะครับสัมพันธ์ กีฬานะครับกีฬา นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ